สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้กับผมก็มาพบกับผมนะครับกับนายโจ๊กเกอร์เนมเดตนะฮะ กับเกม Payday สอง ซึ่งมีคนมาช่วยผมคือคนหนึ่งนะฮะ ก็คือนายเฮลฮาร์ซีจีนะฮะ ขอเสียงนะครับผม
เอ้ยสวัสดีเกมเมอร์
สวัสดีเกมเมอร์นะฮะ เราก็ไปกันเลยดีกว่า
อืม
วันนี้เราจะมาปล้นร้านเพชร
ไป
ร้านพลอย ร้านออย ร้านนู่นนี่นั่น
พอเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านไม่ง่ายกว่าเหรอ
อ๋อใช่สีบีเกียวใช่ปะ
อืมใช่น่าจะอร่อยกว่าเยอะเลยอิ่มท้องด้วย
เออดี ทุย
อืม
โอ้
มึงมึงคงบอกว่าใช้ซีหมี่เกี๊ยวกูก็เอาใช่ไหม
ใช่ เอ้ย เดี๋ยวกูเอาแจมไป ลืม
โอเคกูซื้อที่กันเนี่ย
ไปเลยอะ
เผื่อบู
ไปเลยเปล่า
ไปเลยรออะไรล่ะ
เฮ้ย รออะไรนะ
อืม ไม่ใช่ตอบมาว่าเราพ่อตัดริบบิ้นนะไอ้สัตว์
ไม่นะ เออเออ
เออเยี่ยมตรงนี้ไม่มีตำรวจเว้ย
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มี
อะไรมึงลงลงไปนอน ลงไป
Get down on the ground, everybody.
บอกให้ลงไปนอน
อ้าวมึงเปิดเลยเหรอ
Get down on the ground.
ลงไป นอน
Get down on the ground, all of you. Get down on the ground, people.
ยามยามมียังมียามเปล่า
ไม่มียามาไม่มียามา
Stay down, everybody.
Be cool.
ปึ๊บโอเคมัดมัดให้หมด
Nobody move.
กูมีแค่หกอันเองช่วยๆ กูบ้างเฮ้
Damn, all of you down.
มัดอยู่มัด อยู่
Down on your face, everybody.
Don't move.
เหลือสองอันแล้วเนี่ย
พูดไงแล้วมันปิดยังไงวะลืม เฮ้ยมันปิดยังไงวะ อ๋อ แค่นี้วะ
Be quiet.
เฮ้ยมองมองมอง
เฮ้ยมันปิดไงเฮ้ยมันปิดไงมันปิดไงวะ
ไม่รู้ไม่เคยปิดเหมือนกันแหละ
ไอ้เล้งบอกปิดได้อะ
อ๋อ เดี๋ยวลองลองเดี๋ยวลองดูกัน
Eat that dirt.
เฮ้ย เฮ้ยโดนให้บอกแค่
เฮ้ย เอ้า
สัตว์ตกใจขาโพ่ง
Front leaning rest.
เออมาสองตัวเลย อ่ะอาจจะ มาเยอะมาเยอะระวัง นี่มึงเตลมึงฆ่าคนวะเนี่ย
ไอ้ <laughs> อย่าดิอย่าด่ากูสิ
แม่งอย่างเยอะแม่งฆ่าไปกี่ศพเมื่อกี้
What I say, stay low.
นะกูยังไม่ช่วยมึงเก็บเลยเนี่ย
ไอ้ฝั่งกูก็ฆ่าไปอยู่เหรอ
โอ้ยอยากจะเล่นตอนมันเป็นง่ายเช่นนี้นะ
อืมไปอย่างเงี้ย มาดูเลยว่าพวกเราก่อนเถอะ
นะมันง่ายหรือพวกเรามันเล่นจนชินวะ
มาดูเลย เล่นจนชินมากกว่ามั้ง
เฮ้ยไปข้างหลัง กัน
Down on your face.
เล่นจนเลเวลเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ย เอาเตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อน ข้างหลังนี่ถ้า เกิดต้อง ยิงยามไงมันมียามอยู่
Damn, all of you down.
ไปดิกูมีแจมอยู่
โอเค มาไปเลยกัน
ขวาซ้าย
โอ้ขวากัน
เฮ้ย
On your face. Down on the ground.
เฮ้ยอะไรอะไรไม่รู้
มีกล้องบ้างมีกล้องบ้าง
ไม่มี มันมันมีคนอยู่ข้างนอกเฉยกูมายิงทิ้ง
อ๋อโอเค
กูเป็นพวกซาดิส
ตาดิเลยนะ
ซาดิสซา
อืม
เป็นรวมแล้วหนึ่งเฮ้ยมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน เฮ้ยเอ้ยข้างหลังนะสองตัวมาช่วยกู
No problems, just sitting here
ตอบก่อน
ได้ได้ได้ กำลังไปกำลังไป
waiting for something to happen.
เร็วเร็ว
เฮ้ยทันเฮ้ยทันทันทัน
เออ ทันดิ
เกือบแล้วไง
วิ่งมาขนาดนั้น แหม
นี่กูวิ่งแบบอยู่เซนโบมาเลยสัตว์เลย โอเค
อ้าว จริงๆแล้วมันก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคเอ้ยมันมีตู้นี้อยู่เอาเพิ่ม เอ้ย picking lock ได้ป่ะ
ไปเพิ่ม
picking lock อยู่
ก็พลิกล็อกดิพลิกล็อกได้ดิ กิวกูก็มีเนี่ย
picking lock ได้อยู่ตอนนี้
เอ้ายิงไม่โดน ตำรวจยิงโดนโดนเนี่ย
ตีหัวคนโดนแม่นเหลือเกินไอ้สัตว์
ที่หัวคนแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ยโดนจังเลยฮะ
พอตั้งใจเลยก็อื
โอ้ยเอ้ยสีสวยนะ
แต่กูอยากได้สีดำแบบมึงมากกว่าเนี่ย กูชอบสีดำสุดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
ลูกไหว้ของดับ
อืมว่ายของดำอืมมึงเป็นราหูเลยสัตว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแงะแงะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เบื่อจะรู้จังเลย
ว่า
skill skill ความพยายามของเจสันนี่แม่งใช้ได้ใช้ได้กับทุกเกมป่าวะ
มันยังไงวะช่วยอธิบายหน่อยเผื่อคนดูไม่เข้าใจ
ฮะ
เผื่อคนดูไม่เข้าใจอธิบายหน่อย
คนดูไม่เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า เอาตรงไหนดิ
เจสันที่พูดถึงนี่หมายถึงเจสันใน Far Cry สามนะครับ
ใช่แล้ว อะไรอ้าวชิบหายยิงคนทิ้งเลย ไม่ได้ชิบหายหรอก ยิงดีกว่า
แม่งคนที่มันหน้าตาเฉยด้วยนะ
มาดูมาดูมาดูนี่ไง skill ความพยายาม วิ่งมาเร็ว
ไหนนะ
นี่ไงอ้าวขึ้นไม่ขึ้นเอ้ย
อ๋อคือถ้าคุณเล่น Far Cry สามคุณจะรู้จักอย่างนี้เวลาคุณปีนเขาคุณจะไม่เดินอ้อมเขาแล้วครับ
มันจะเป็น skill ความพยายามอะ
ครับ ก่อนที่มึงพยายามพยายามมาเก็บกระเป๋าช่วยกูก่อนไหม
อ้าวเหรอโทษโทษ
อืม
Follow me.
เฮ้ยกูวิ่งไม่เร็วอ่ะ
ได้ข่าวมึงก็ใส่เกราะมาเหมือนกูไม่ใช่
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่เก็บมากูงงๆกับตัวเองมาก
ฮะ ไอ้นี่เดี๋ยวงดเงินเดือนแม่งเลย
นะลดเงินเดือน ได้ข่าวตังมือตังกูพอๆกันเนี่ย
เอาวะเพิ่งรู้ เอาเหรอวะลืมไป
เออ
เฮ้ยแป๊บนึงกูลืมถามมึง มึงเปิดไมค์ยัง
เดี๋ยวดิ ไม่ fail หรอกไม่
โอเค
fail ไม่ fail เรายังไม่ fail
เหรอ แค่สุดท้ายอยู่ที่กูละสุดท้ายอยู่ที่กูละ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ใครรู้เลยโว้ย
ไอ้เชี่ยมึงจะโดดทำไม
อ้าว
มึงจะโดดทำไม
ไปแดกกูล็อก
อย่าจะรู้มากอย่ารู้มากไอ้เชี่ยขึ้นรถเถอะ
ไปเถอะ
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้
มึงก็พยายามนะ
<laughs> พยายามดี
มึงไม่ต้องเลยอ่ะขึ้นรถไป โอเคเยี่ยมได้คะแนน
มึงไม่ต้องเอาน้อยหนามาหากูเลยนะ
ฮะ
มึงไม่ต้องเอาน้อยหนามาหากูนะ
กูไม่มี
น้อยหนากูหมายถึงน้อยน้อยหนาในเรื่องแฟนฉันอะ
ทุย แม่งเอ้ยกูเกือบตามไม่ทัน
<laughs> เก่าเก่าเก่า
โอ้มึง
เก่าเกิน
มึงเท่าไอ้เล้งได้เป่าทะเลใจอ่ะมึงเท่าหรือเปล่า
ฮะเท่ากูกูกับเล้งพอๆกัน
มึงเท่า
เงิบเลยเงิบเงิบเลยเงิบเลย เงิบเลย
ก่อนเจอทะเลใจนี่มึงเอ้ย
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความฝัน หรือไม่ใช่
อืม
วันที่ผ่านมาใส่จดหมาย
โอ้ อ่าอ่าไอ้พอไอ้พอไอ้สัน
ไอ้พอไอ้พอโอเค แล้วก็ stealth กันอย่างส้นตีนนะฮะต้องพูดว่าอย่าง
ต้นตีนอืม
เชี่ยเลย เรายิงคนอย่างเดียวเลย นะฮะ คลิปนี้ก็จะขอตัดจบเพียงเท่านี้นะฮะ และอย่าลืมนะกด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอร้อง
แล้วก็มาถ้าเกิดคุณสนใจช anel ผมก็กดตามชื่อนี้ได้เลยครับ เฮลฮาร์ซีจี คุณจะเจอแน่นอนครับ
โอเคฮะผมจะส่งลิงก์ไว้ไว้ให้นะฮะ
อืม
ถ้ากูไม่ลืมนะ
อืมถ้าถ้ามึงลืมมึงโดน
เอาเหรอ
อืมกูเล่น
อ่า แล้วก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ